เลือกการจัดส่งแบบไหนต้องทำใจรอสินค้า จากคลิปที่แล้วป้อมได้อธิบายถึงการจัดส่งสินค้ามี สอง รูปแบบ อธิบายรูปแบบ เอฟ ซี แอล สามารถรับชมคลิปก่อนหน้าได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ป้อมจะขออธิบายถึงหัวข้อการจัดส่งสินค้าแบบไหนต้องทำใจรอสินค้า เป็นรูปแบบการจัดส่งแบบ LCL Less than Container Load เป็นรูปแบบของการขนส่งทางเรือ ที่จะมีการแบ่งพื้นที่หรือแชร์พื้นที่ในตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งจะมีเจ้าของสินค้าหลายรายรวมกันมาในตู้คอนเทนเนอร์ อาจจะเหมาะกับผู้นำเข้าที่ต้องการส่งสินค้าในปริมาณน้อย เพียงพอสำหรับการขนส่งในแต่ละครั้ง ทางผู้ให้บริการจะคิดอัตราค่าส่งตามอัตราจริงของการขนส่ง ไม่ต้องจ่ายแบบเหมาตู้ ช่วยให้ส่งสินค้าได้ในอัตราค่าส่งที่ถูกลง เหมาะสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย เรามาดูข้อดีของ LCL ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่ง เมื่อส่งสินค้าจำนวนน้อย ใช้พื้นที่น้อย ไม่ต้องเสียค่าระวางแบบเต็มตู้ แต่จะเสียค่าระวางผ่าน Dimension นอกจาก LCL จะมีข้อดีแล้ว อาจจะมีข้อเสียในเรื่องของความเสียหายของสินค้า จำเป็นต้องแพ็คสินค้าให้มีความแข็งแรง รัดกุม ระยะเวลาในการขนส่งไม่แน่นอน บางครั้งอาจมีความล่าช้า หรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ และข้อเสียของ LCL อีกอย่างคือ เนื่องจากในหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์มีสินค้าของผู้อื่นด้วย ทำให้เมื่อสินค้ามาถึงท่าเรือปลายทาง ยังไม่สามารถเคลียร์สินค้าผ่านพิธีการศุลกากรได้ เนื่องจากท่าเรือจะมีการกำหนดระยะเวลาในการเปิดตู้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ขอยกตัวอย่างสินค้าที่ป้อมเพิ่งนำเข้ามาจากประเทศจีน ได้แก่แม่พิมพ์ เป็นแม่พิมพ์ที่มีขนาดเล็ก น้ำหนักไม่ถึง ห้า ตัน แต่ชิปเมนต์นี้ทางหน่วยงานภายในบริษัทแจ้งมาว่าต้องการสินค้าด่วนมาก ป้อมจำเป็นต้องแจ้งกลับไปที่ชิปปิ้งให้ช่วยตรวจสอบตู้เปิด ปรากฏว่าเรือมาถึงท่าเรือแหลมฉบังได้ตามกำหนด แต่เรือเทียบท่าหนึ่งซึ่งมีระยะเวลาตู้เปิดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ทำให้ต้องใช้ระยะเวลารอตู้เปิดและเคลียร์สินค้าราวๆ สิบ วันค่ะ เหตุการณ์แบบนี้ทำให้ส่งผลกระทบทางฝั่งผู้นำเข้าโดยตรง ที่ต้องใช้ระยะเวลารอสินค้าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อกำลังการผลิต แต่ในส่วนนี้ทุกคนต้องยอมรับค่ะ เพราะระยะเวลาตู้เปิดนั้น เท่าที่ได้รับข้อมูลมาก็คือไม่สามารถแจ้งท่าเรือให้เปิดตู้ตามวันที่เราต้องการได้ ดังนั้นเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าต้องรอตู้เปิดเท่านั้นถึงจะสามารถเคลียร์สินค้าได้ แต่จะกลับมาดูที่ฝั่งของผู้นำเข้าว่าสามารถปรับเปลี่ยนช่วงเวลาในการสั่งซื้อและนำเข้าสินค้ามาได้ไหม เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาในการผลิต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฝ่ายการวางแผนการผลิตที่จำเป็นต้องตรวจสอบ ว่าสามารถซื้อสินค้าเข้ามาล่วงหน้าใน shipment ถัดๆไปได้หรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ป้อมหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย ที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้งานนำเข้าสินค้าทางเรือค่ะ